สวัสดีครับ มาวันนี้เราอยู่กับ Torchlight นะครับ build นี้เนี่ยถูกสร้างขึ้น เนื่องจากว่าเราสร้างให้เจ้าตัวน้องแฟมเหรออ่านแฟมไหมนะครับ คือน้องเขาเนี่ยเป็นคนที่อยู่ในช่องเรามานานแล้วนะครับ แล้วก็จะมีช่วงหนึ่งที่พี่ไม่ได้เล่น Torchlight นะ แต่ว่าพอกลับมาเล่นเนี่ยน้องเขาก็กลับมาเหมือนเดิมนะครับ ก็เลยโอเคนะน้องเขาอยู่เรามานานนะครับ ก็เลยทำให้หน่อยนะครับเขาขอให้เล่นยูกะนะ จริงๆเนี่ยตัวยูกะเนี่ยเป็นตัวที่ใช้งบประมาณการสร้างเนี่ยเยอะมากๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัว relic ต่างๆนะที่มีราคาแพงนะครับ ตั้งใจจะทำคอนเทนต์ ของตัวยูกะตั้งแต่เริ่มการตั้งตัวละครนะครับเนี่ยก็เล่นมาจน ห้าสิบเอ็ด แล้วนะครับ ไปจน เข้าฟาร์ม tier เจ็ดนะครับ แล้วก็มาด้วยการเปลี่ยนของอัพของนะครับ ใส่ของชิ้นแรกนะครับ relic อะไรก็ว่ากันไปนะครับ ก็แล้วแต่ช่วงนะครับ ก็เล่นไปจนกว่ามันจะฟาร์ม ที แปด ได้นะครับ อาจจะไม่ไปสุดสายนะ เพราะว่าแพงจริงๆนะครับ ตัวบิวยูกะนะ ไปดูใน ranking ได้เลยนะครับ แต่ละคนนี่อ๋อไม่อยากจะพูดนะครับ แพงมาก แพงเหลือเกิน มาทีนี้ก็ถึงเวลาอัพในส่วนของตัวพรสวรรค์ใช่ไหม เดี๋ยวเราอัพพรสวรรค์กันก่อนนะ ดูว่ามีอะไรครับ ตรงนี้เนี่ยไม่ได้ตั้งใจจะไปบิวไหนเป็นพิเศษนะ ก็เลยเล่นมาในส่วนของ ตัว นี่เลยนะครับ ตัวบิวเฟมแจ็คของเขาตรงๆเลยนะ ก็ เล่นง่ายเล่นง่ายอยู่นะ damage เยอะมากตัวยูกะนะครับ แล้วเราก็ใช้มาเป็นในส่วนของสัตว์เลี้ยงเก็บ อี เอ็กซ์ พี นะครับ เพื่อที่จะเร่งในการฟาร์มนะทุกคน ไม่งั้นเนี่ยมันจะ ยาวนานนะครับ มาขอดู skill นิดหนึ่งนะครับเนี่ย skill ที่ใช้ก็เป็นประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้อยู่นะ อืม คือไอ้เจ้าตัวเฟรมแจ็คเนี่ยนะครับ มันเป็น damage เปลวไฟแล้วก็ damage ต่อเนื่องนั่นเองนะทุกคน เป็นเวทนะครับ จริงๆเปลี่ยนอันนี้เป็นอ่านาฬิกานี้ได้นะครับผมนะทำให้เก็บเกี่ยวเร็วขึ้นก็ได้เหมือนกันนะครับผม แต่ไม่มั่นใจว่า damage มันหายหรือเปล่านะประเด็น เปลี่ยนได้นะ เปลี่ยนใช้ได้ เพราะว่าตัวเราเนี่ยมันจะ เก็บเกี่ยวนะครับ ตาม damage มาทีหลังนะ นี่ฮะ ก็จะฟาร์มไปก่อนนะ แล้วเดี๋ยวเราจะค่อยๆทยอยวิ่ง quest หลักกันนะทุกคน เจ็บไหม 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 เจ็บไหมฮะ จะไปใช้อ่าบิวตัวเขาเองเนี่ยนะครับ ตอนที่เราเริ่มฟาร์ม ที เจ็ด นะ จะไม่ใช้ตอนนี้นะครับ เพราะว่ามัน น่าจะเล่นลำบากนะครับ เดี๋ยวเคลียร์บอสไม่ไหวนะ ของที่ใช้เนี่ยก็เก็บได้ข้างทางเลยนะครับ ลงอ่าสมบัติก็สามารถเจอได้นะครับ เต็มไปหมดเลย แล้วตรงนี้เราอยู่ในโถง อี เอ็กซ์ พี นะครับ ก็มาฟาร์มกันนะ ช่วงก่อนจะไปสู้บอสนะครับ ไม่งั้นเนี่ยมันปรับมาใหม่มันสู้ไม่ไหวนะครับ Damage ก็ ไม่ ขี้เหร่มากนะถือว่าเยอะอยู่นะครับผม เดี๋ยวรอบนี้เดี๋ยวเราไปท้าทายฮีโร่กันนะ บททดสอบฮีโร่ฮะ แต่จริงอ่ะว่าจะเก็บจนห้าสิบห้านะครับแล้วก็ค่อยไปสู้บอสนะ กลัวสู้ไม่ไหวนะ เป็นไงก็ถือว่าฟาร์มไวอยู่นะครับทำให้เราเคลียร์มงเคลียร์มอนก็ไม่แย่นะ เราใช้คำสาปเข้ามาช่วยนะครับ ครับแป๊บเดียวนะฮะ
A powerful opponent. <laughs> Shame that they're a little dumb.
ระเบิดกันตูมตามครับ ตรงนี้นะครับ ไม่รู้ไหวไหมเพราะว่าเลเวลยังไม่ห่างมากนะครับถ้าเลเวลห่างๆเนี่ยมันจะทำให้เราฟาร์มตรงนี้ไวขึ้นนะ มา ท้าทายฮีโร่ครับ ชืบไหว ไหม
I will not make a move. The only thing left is the cowardly shadow in your heart.
ถ้าไม่ไหวนี่น่าจะต้องแบบไปฟาร์มเลเวลก่อนนะครับมันมีระยะเวลาประมาณครึ่งนาทีนะ ไหวไหมฮะ ไหวไหมไหวไหมเนี่ยน่าจะได้อยู่ปะ โชว์เขาหน่อยยูกะลูก <laughs> น่าจะได้อยู่นะครับถ้าไม่โดนตบตายก่อนน่าจะได้อยู่ โอเค ฟาร์มไหว แต่ตอนเล่นอิลิกะเนี่ยง่ายกว่านี้นะครับ เรียบร้อยแหละก็รอหกสิบป่ะนะครับ น่าจะต้องรอหกสิบนะคิดว่า อันนี้เอาเลือดไปก่อนครับมาทีนี้อันนี้อะไรอ่ะ พื้นฐานของความรู้คืออะไรฮะ อ๋อนี่ไงเห็นไหมมันตกมันตกง่ายเนี่ยตก เห็นปะล่ะเนี่ยร้อยสิบแปดใส่นี้พรึบก็ยังได้เลยฮะอันนี้ร้อยสิบแปดอันนี้ร้อยเท่าไหร่ร้อยเจ็ดนะครับ อันเนี้ยให้กระโหลกศีรษะของตะกรวดหินเนี่ยทำให้เราถึกขึ้นนะทุกคน แต่ส่วนของกัดกัดเซาะไขสันหลังเนี่ยจะทำให้เราแรงขึ้นนะ อืม มาเดี๋ยวเราลองไปวิ่ง quest หลักกันดูครับ มา คือคือเจ้าตัว quest หลักเนี่ยมอนมันเลเวลใกล้เราแล้วนะครับมันจะค่อนข้างตีเราแรงเนี่ย แล้วก็ถึกด้วยดูดิ นี่มอนพิเศษมอน unit ทองเฉยนะ
Watch out! The statue on the bridge has come to life.
น้องเรียกนะ อัดคลิปแป๊บนะครับบอกเขาก่อนนะ อัดคลิป แป๊บ นะส่งแล้ว ป่ะ ลุยกันต่อฮะ คือถ้าเป็นมอน ตัวปกติอ่ะ
There's a power supply center in the northeast corner and northwest corner.
มันไม่ได้ยากมากครับ แต่ถ้าเป็น โอ้โอ้ โอ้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 เกือบ
They are powering this barrier.
<laughs> ตะกี้มือหลุดโทรศัพท์
Let's turn them off.
นี่ตัว unit มันนานไง มันไปได้นะแต่มันนาน เนี่ยมันก็ damage แรงอยู่นะตัวเฟรมแจ็คนะครับไม่ได้แย่ ออร่าเนี่ยมาแล้วนะครับ ก็คงจะต้องเป็นเพิ่มนี้ปะกัดกร่อนนะฮะ มันไม่มีอะไรที่มันเข้ากับเราเลยหรือว่าเป็น damage ธาตุประมาณนั้นนะน่าจะได้ นะ ก็ถ้าจะใส่ก็คงจะใส่เป็น damage ธาตุครับประมาณนั้น damage ธาตุแล้วเป็นอะไรเป็นเกราะหรือว่าเป็นเพิ่มพังทลายไหม damage กัดกร่อน เราใช้ damage ต่อเนื่องนะ ระวังดีๆนะ ถึงตุยเลยนะ
This was also in my plan.
โอเคเลเวลห้าสิบสามครับ เลเวลขึ้นมาหน่อยแหละ เอาเลือกกับโล่มาก่อนนะเอาชิลมาก่อนครับไม่งั้นเนี่ยมันจะไม่ไหวแล้วเพราะว่าไอตัวพรสวรรค์อันสุดท้ายเนี่ยตั้งใจทำให้มันถึกนั่นเองนะครับทำให้เขายืนได้หน่อยถ้าเราเน้นแรงมากเนี่ยบางทีมันไปไม่ไหวนะไม่บางทีแหละไปไม่ไหวเลยนะครับ
Two power supply centers are the last thing standing in our way.
โดยเฉพาะถ้า เราเริ่มฟาร์ม ที เจ็ด แล้วเนี่ยเริ่มยากแล้วนะ
I can finally make
ไอ้ ที แปด เนี่ยเริ่มยากแล้วครับ
great
อย่างตัวเทียเนี่ ยที่เล่นอยู่
new life.
damage แรงมากครับมหาศาลนะครับ เวลา snapshot ทีนี่แบบแทบจะตายทั้ง map แต่ว่าบางมากนะถ้า ช่วงที่ไม่ snapshot ช่วงเก็บ stack นี่คือแบบ ต้องยืนยืนอยู่ห่างๆแล้วก็แบบวิ่งทีเดียวให้มันจบ map นะต้องกลับมานั่นคือข้อเสียของการที่เราทำตัว บางไปเลยนะ มาครับ
Hope the sun will
อย่าลืมนะว่าตัวสัตว์เราใช้เป็นไอ้นี่นะครับ ใช้เป็นตัวสัตว์ อี เอ็กซ์ พี นะไม่ได้ใช้เป็นสัตว์ damage นะครับผม เราต้องการเอาเลเวลนะ ยื้อเออเอ้ยเดี๋ยวโดนต่อย ตูมฮะ เขาต่อยสามทีมั้ง ตัวเนี้ย สามทีฮะ ไฟกับไฟฮะ สาบเขาเข้าไปฮะ อุ้ยแล้ววิ่งมาชนเราอย่างนี้ยังไงก่อน เอ้ยท่านนี้ ระวังนะครับต่อยตายเลยนะถ้าไปเล่น สามทีนะครับจำไว้นะทุกคน นี่เงี้ยเอาไฟยัดหน้าไปฮะเผาสิงโตกินจะผิดกฎหมายไหม พี่ชูเผาไปฮะ
Father,
อ่ะเรียบร้อยง่วงนอนไปแล้ว
it's over.
มา quest จบแล้ว
I'm wondering if
วิ่งต่อครับ มา เนี่ยแล้วอัดคลิปแบตก็จะหมด เพ<laughs> ราะว่า Torchlight กินแบตมาก
Is this the
ไอ้ตรงเนี้ยก็จะเป็น quest ที่เราจะต้องวิ่งสามทางนะทุกคนอันเนี้ย คิดว่าเออติดอะไรก่อนโอ้ยวิ่งติดเฉย
Passage to the city according to and only the
การทดสอบนะครับผมของ
passage according to passage according to
อะไรเนี่ย ของเขาเรียกว่าอะไรอะ อำนาจอะไรทางการอะไรมันก็ไม่รู้ไง
Who can be forever you? What lasts forever?
นี่ฮะเขาทดสอบแล้วก็ทดสอบเขาเหมือนกันนะ ทดสอบด้วย damage เอาไฟไปเผามัน หลงทางแล้ว คาเตโม
Be careful.
มาฮะอันนี้เราจะเป็นจะต้องไปเก็บ ลูกกลมๆสามอันเอา มาถึงก็โดนแช่แล้วฮะ ทันไหมฮะทันไหม ทัน อยู่โถเอ้ย
I will center of the sun and have the world at my feet until it died.
นึกว่าจะไม่ทันครับ
Why try to get everyone's attention? If it was me, I would prefer to simply make the days with the person I love.
มันจะ ประมาณนี้นะครับในส่วน ของการตั้งตัวละครใหม่ๆนะก็จะมีจะต้องเก็บเลเวลนะเพื่อที่จะไป ที เจ็ด กันอีกทีหนึ่ง ก็เดี๋ยวประมาณนี้นะครับในส่วนของตัวยูกะนะครับเดี๋ยวเราจะไปเจอกันอีกทีหนึ่งตอนที่เขาเริ่มฟาร์ม ที เจ็ด ได้แล้วนะครับ เริ่มฟาร์ม ที เจ็ด ครั้งแรกไม่ใช่ฟาร์ม ที เจ็ด ได้แล้วแล้วเรามาดูฮะว่าเราจะมีการเปลี่ยนแปลงบิวยังไงอะไรแบบไหนกันบ้างนะครับ อี พี นี้ก็ประมาณนี้นะครับในส่วนของยูกะนะครับจากศูนย์ถึงร้อยนะ ก็หวังว่าจะถูกใจนะครับ